ม
ไม่เคยออกครับตอนนี้ออกหมด
อ๋อต้นเนี้ยนะ
ใช่ไม่เคยออกใช้โสมแดงไปออกติดเม็ดหมดเลย
อ๋อ
อืมนี่เป็นผลรางวัลเลยเนาะ
อืม
ใช่อกร่องอยู่ดิแต่ก่อนไม่
ติดหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
เคยติด
นู่นเป็นลูกเป็นลูกแล้ว
ปกติปกติไม่ติดเลย
ไม่ติด
อ๋อ
ไม่เคยติดเลยไม่เคยติดสักครั้งพอใช้โสมแดงติดหมดเลย
อืม อืมฉีดไปกี่หนแล้วครับ
ฉีดไป ก็ยังเหลืออยู่ไป ครึ่งขวดอย่างละครึ่งขวด
อืมครับ
อืมไปครึ่งขวด
อ๋อ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยติดเลย
ไม่เคยติด
อืม
โอ้นี่ก็
ดูติดเม็ดหมดเลย
คือออกดอกใช่ไหมแต่ไม่ติด
ใช่ครับ
อ๋อ
อืมโอ้เยอะเหมือนกันนะพี่การนะ
มัน
ฮะ
มันก็ร่วงหมด
นี่อกล่อง
อืม
อันนี้ติดจนติดเม็ดหมด
อ๋อนี่ออกร่อง
อกล่อง
เลยเต็มไปหมดเลย
อืมอืม
อืม
นี่มัน มะนาวก็ได้โอ้โห
นี่โดนฝนจนเละเทะหมดเลยอ่ะ
อืม
ดอกมันบานหอมหอม
อืม
โดนฝนจนเละหมดเลย
ทั้งหมดกี่ไร่นะครับพี่การ
10 ไร่ครับ
10 ไร่
ครับผม
ถ้านับเป็นต้นเนี่ยกี่ต้นเนี่ย
ก็600 ต้นครับ
600 กว่าต้น
ครับผม
มีพันธุ์อะไรมั่งครับพี่การ
อ่ามีน้ำดอกไม้แล้วน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็เบอร์สี่
น้ำดอก
น้ำดอกไม้เบอร์สี่ลูกมันจะเขียวหน่อย
อืม อืม
เบอร์สี่นี่ขายไปแล้วไม่ใต้ราคาผมเคยไปขายที่